เมื่อพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ มีพระมหากรุณาธิคุณปรารภสั่งสอนเวไนยสัตว์ ทรงเริ่มแสดงธรรมแก่นักบวชปัญจวัคคีย์ ต่อมาทรงมีพุทธานุญาตให้ผู้เลื่อมใสบวชเป็นพระภิกษุ ถือพระวินัยข้อกำหนดอาทิ เครื่องใช้ส่วนตัวจำเป็น8อย่างหรืออัฐบริขาร เครื่องอัฐบริขารจำแนกตามพระวินัยประกอบด้วย ผ้าสี่คือสบง จีวร สังฆาติ รัดประคต เหล็กสามมีบาตร เข็มและด้าย มีดโกน และหินลับมีด น้ำหนึ่งหรือเครื่องกรองน้ำ หากมีบริขารอื่นๆเพิ่มเติมก็แจกจ่ายให้พระภิกษุรูปอื่น ใช้ประโยชน์ได้ เช่นอาสนะ ตาลปัตร ย่าม เป็นต้น รวมทั้งบริขารสำหรับพระธุดงค์พวกกลดต่างๆบริขารสำคัญของพระภิกษุว่าด้วยเรื่องผ้า เป็นของดั้งเดิมมาแต่ครั้งพระพุทธเจ้าบัญญัติ ระยะแรกมีเพียง2ผืนสำหรับนุ่งและห่ม อันตรวาสกหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าสบง เป็นผ้านุ่งยาวไม่เกิน6 ศอกกว้างไม่เกิน2 ศอก หรือให้มีขนาดกว้างยาวตามขนาดพระภิกษุ ด้านบนปกสะดือชายล่างปิดเลยเข่า อุตราสงหรือจีวร ผ้าห่มยาวไม่เกิน6 ศอกกว้างไม่เกิน4 ศอก เป็นผ้าชิ้นเล็กๆเย็บต่อกัน ครั้งพุทธกาลใช้ผ้าขาวย้อมหรือกาสายะแปลว่าย้อมด้วยน้ำฝาด บางทีก็ย้อมจากแก่นขนุน ได้สีกรักหรือสีเหลืองจัวเขียว ต่อมาพระตถาคตทรงอนุญาตให้มีสังฆาติ ทาบทับจีวรอีกชั้นกันหนาว ยาวไม่เกิน6 ศอกกว้างไม่เกิน4 ศอก พับพาดบ่าซ้ายตามยาว กันไม่ให้ลมพัดจีวรปลิวจนเกินงาม เตือนสติพระภิกษุสงฆ์ให้อยู่ในอาการสำรวม นอกจากนี้ก็มีรัดประคตถักด้วยผ้าหรือเส้นไหมสีเหลือง ซ้อนทับกันยาวครึ่งรอบเอว ต่อเป็นเชือกยาวทั้งสองข้าง ทิ้งปลายห้อยมัดเป็นพู่หรือเรียกว่าลูกถวิล รัดเอวพระภิกษุสามเณรแทนเข็มขัด หลายขนาดหลากความยาวตามรอบเอว ไตรจีวรคงรูปแบบเดิมแต่ครั้งพุทธกาลตามรับสั่ง ครั้งพระชินสีเสด็จยังเขตชนบทของแคว้นมคธในชมพูทวีป ทอดพระเนตรแปลงนาสี่เหลี่ยมน้อยใหญ่เชื่อมต่อกัน ทรงให้พระอานนท์ตัดจีวรตามอย่างแบ่งเป็นกระทงใหญ่หรือมณฑล กระทงน้อยหรืออัฐมณฑล เย็บสลับกัน มีเส้นขั้นแนวนอนเรียกอัฐกุสิ แนวตั้งเรียกกุสิ มณฑล อัฐมณฑล และอัฐกุสิ รวมเรียกว่าขัน จีวรผืนหนึ่งมีไม่ต่ำกว่า5 ขัน ยึดผ้าขอบหรืออนุวาตเป็นสำคัญ บาตร หรือปัตตังในภาษาบาลีหมายถึงภาชนะใส่อาหารบิณฑบาตของนักบวช หนึ่งในบริขาร ปรากฏครั้งแรกเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะออกผนวด ทรงได้รับถวายบาตรประกอบด้วย เชิงบาตร ฝาบาตร ถลกบาตรหรือถุงหุ้มบาตร สีเดียวกับจีวร ต่อมาทรงมีพุทธบัญญัติเพิ่มให้นักบวชใช้บาตรเหล็กได้ รวมทั้งพึงมีไว้เพียงใบเดียว การทำบาตรแบบโบราณของชุมชนบ้านบาตรกรุงเทพมหานคร จะวาดโครงแผ่นเหล็กเป็นรูปกากบาท นัยยะหมายถึงเทพทั้งสี่ทิศ ตัดขอบแบบฟันปลา ทุบให้ราบ เข้าตัวบาตร ใช้ผงประสานบาตรโรยตะเข็บใน เผาไฟ ทุบให้ได้ทรง แล้วตีเรียงเม็ด ตะไบตกแต่ง ได้บาตรขาว ระบมบาตรอบความร้อน ทาสีแล้วเผาเคลือบมัน สุดท้ายเคาะทดสอบ มีดโกน พุทธบัญญัติกันที่12ระบุว่าไม่ถือเป็นอาวุธ ตามวินัยสงฆ์พระสงฆ์ไม่ควรปล่อยผมหรือหนวดยาวเกิน2 นิ้ว ต้องโกนในวันขึ้น14 ค่ำของทุกเดือน หากมีกิจนิมนต์ออกนอกวัดโกนได้ตอนหลังฉันเช้า นอกนั้นโกนได้ทุกเวลา เข็ม ใช้เย็บ ปะ ชุน ไตรจีวร หรือของใช้ชำรุดอื่นๆให้ใช้ต่อได้ รวมอยู่ในอัฐบริขาร สมัยก่อนห้ามใช้เข็มทำด้วยอวัยวะสัตว์ เครื่องกรองน้ำหรือธรรมกรก เฉพาะพระธุดงค์ ทำเป็นกระป๋องโลหะสองส่วน ส่วนแรกเป็นตะแกรงครอบ เจาะรูเล็กๆด้านข้าง กรองสิ่งมีชีวิตและตะกอนปนเปื้อนในน้ำ อีกส่วนแทนแก้วน้ำ หากไม่มีกิจออกธุดงค์ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ปัจจุบันร้านขายอัฐบริขารหรือเครื่องสังฆภัณฑ์อย่างแถวเสาชิงช้า ตั้งแต่ประตูสำราญราชจนถึงแยกสีกักเสาชิงช้า จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง เป็นถนนสายธรรมธุรกิจตามพลังศรัทธาของผู้เดินทางมาหาซื้อ พระภิกษุสงฆ์มีอัฐบริขารฆราวาสก็มีปัจจัยสี่ ตามความจำเป็นแก่การครองชีพ บนบรรทัดฐานแห่งความพอเพียง หากขวนขวายเพิ่มเติมสนองตัณหาความอยากได้อยากมี จะเกิดกิเลสพาชีวิตสู่ความเดือดร้อนไม่รู้จบ